แกงไก่บ้านสูตรบ้านสวนสุโขทัยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ ให้ใส่พริกแกงลงไปค่ะพริกแกงของเราเริ่มได้ที่แล้วนะคะ ให้เราใส่ไก่ลงไปนะคะ ใส่ส่วนของเครื่องในไปก่อนได้เลยค่ะ ตามด้วยส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ ผัดให้เข้ากันกับพริกแกงเลยนะคะ ให้ไก่ของเราสุก ตอนนี้ไก่ของเราเริ่มตึงๆแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ เติมให้ท่วมตัวไก่เลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ให้เราปรุงรสชาติได้เลยนะคะ เกลือแกงลงไปค่ะ ตามด้วยผงนัวนะคะ น้ำปลาค่ะ ลูกโดดตามปริมาณที่เราต้องการนะคะ เพิ่มรสร้อนแรงด้วยใบกะเพราได้เลยนะคะ แกงไก่สูตรบ้านสวนสุโขทัยก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูประจำอำเภอบ้านสวนเลยนะคะ น่าทานมากๆค่ะ